ชึบสวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ใน EP ที่ 4 กันแล้วนะครับผม แล้วก็มาอยู่กันที่เจรไนฟิชฟาร์มอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงการเลี้ยงดูปลานะครับผม ว่าการเลี้ยงดูปลาหางนกยูงเนี่ยให้มีชีวิตยืนยาวสามารถออกลูกออกหลานมาให้เราได้เนี่ย ควรมีอะไรบ้าง ควรทำยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยว เราไปดูกันเลยครับโอเคครับสำหรับปลานะครับ ปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำนะครับผม แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงปัจจัยสำคัญต่างๆ ที่มีผลต่อปลานะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เรื่องของน้ำนะครับ เรื่องของน้ำ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็เรื่องของอาหารครับสามอย่างนี้นะครับ จะเป็นปัจจัยสำคัญมากๆสำหรับปลานะครับ ถ้าเกิดหากว่าอย่างใดอย่างหนึ่งผิดแปลกไปก็จะสามารถส่งผลกระทบต่อปลาได้ครับ เดี๋ยวมาเจาะลึกในส่วนของเรื่องของน้ำกันก่อนนะครับ การที่จะให้ปลาของเรานั้นอยู่กับเราได้ดีนะครับ ก็คือน้ำดีอาหารดีอากาศดีนะครับ น้ำดีก็คือยังไงครับ ก็คือ อย่างที่ผมได้พูดไปใน EP ก่อนนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ก็คือ เราเอาชุดตรวจคุณภาพน้ำนะครับ มาตรวจเลยครับ ตรวจเช็คเพียงรอบเดียวว่า pH เหมาะสมไหม มีธาตุอะไรที่เป็นอันตรายต่อตัวปลาเกินไหม เกินมาตรฐานที่กำหนดไหมนะครับ แล้วพอเราเช็คได้แล้วเนี่ย เราก็ เอาน้ำนั้นนะมาเลี้ยงได้อย่างปลอดภัยหายห่วงนะครับผม คือนอกจากการใช้น้ำประปาแล้วเราอาจจะยังใช้น้ำบาดาลได้อีกด้วย แต่ก็ยังต้องเช็คค่าน้ำอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ อันนี้ ในส่วนของน้ำก็จะคร่าวๆประมาณนี้ อย่างอื่นที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่เป็นข้อควรระวังสำหรับน้ำก็คือ การมีฝุ่นละออง อย่างเช่นแบบบ้านข้างๆ เกิดการก่อสร้างอยู่ มีเขามาฉีดควันไล่ยุงอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องพยายามป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมต่างๆ เหล่านั้นแบบว่ามีละอองฝอยอะไรหยดลงไปในน้ำเราก็ต้องหาอะไรมาปิดกั้นในช่วงเวลาที่มีการก่อสร้าง มีการฉีดพ่นอะไรอะละอองฝอยที่มันฟุ้งกระจายได้อะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องระวัดระวังตรงนั้นเอาไว้ด้วย อย่างต่อไปนะครับ น้ำดีอาหารดีนะครับ อาหารดีก็คืออะไร คือผมได้มี พูดคร่าวๆเกี่ยวกับอาหารเอาไว้ใน EP ที่ 2 สามารถกลับไปดูได้เช่นกัน แต่เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆอีกทีก็คือ อาหารที่ดีก็คืออาหารที่มีสารอาหารครบ สารอาหารครบคือยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกกันนะครับ ก็คือ แน่นอนว่าการที่เราให้อาหารสดนะครับ เป็นเรื่องที่ดีต่อปลานะครับ แต่ว่าเราไม่ควรจะให้อาหารสดชนิดเดียวเป็นระยะเวลาติดต่อกันนานๆ ก็เหมือนกับ ยกตัวอย่างถ้านึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงคนเราครับ ถ้าเกิดเรากินแบบว่ากินข้าวผัดกะเพรานะครับ3มื้อทั้งอาทิตย์นะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องส่งผลเสียต่อร่างกายแน่นอนถึงแม้ว่า อาหารเหล่านั้นจะมีประโยชน์มากเพียงใดนะครับ แต่ถ้าเกิดได้รับในปริมาณที่มากเกินไป แล้วก็ไม่หลากหลายนะครับ ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกันครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราให้ไรแดงอย่างเดียวนะครับ คือสารอาหารตัวอื่นๆนะครับ มันก็จะขาดหายไป ให้เรา ให้อาหารเสริมอย่างเช่นอาหารเม็ดเข้าไปด้วย ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ ยกตัวอย่างการให้อาหารที่ผมคิดว่ามีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ก็คือมื้อเช้าที่สุดนะครับ มื้อเช้าให้เป็นอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็มื้อกลางวันและมื้อเย็นนะครับ ให้เป็นอาหารสด ก็คือมื้อเช้าตื่นมาเนี่ยครับ ปลาหิวเพราะว่ามันผ่านตั้งแต่ตอนกลางคืนมาถึงจนถึงตอนกลางวันนะครับ ช่วงระยะเวลาที่มันไม่ได้กินนะครับ มันยาวนาน เพราะงั้นการที่เราให้อาหารสำเร็จ ปลาย่อมกินง่ายกว่ามื้ออื่นๆ ที่มันสามารถเลือกกินได้นะครับ เมื่อเราให้อาหารสำเร็จเป็นมื้อเช้าไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามนะครับผม ต่อไปมื้อกลางวันก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือเราจะให้เป็นอาหารสดนะครับผม ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยครับ โดยส่วนตัวของผมนี่ก็ เนื่องจากอาหารสดของผมมันจะหาได้ไม่เพียงพอสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมก็เพาะอาหารสดเองด้วย แต่ว่าใช้ในการแค่อนุบาลลูกปลาเท่านั้น ผมก็จะให้เป็นอาหารแช่แข็งในมื้อกลางวันและมื้อเย็นนะครับผม ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอย่างเช่น เราสามารถให้เต้าหู้หลอดนะครับ เต้าหู้หลอดให้ในทุกๆ3วัน เพื่อแบบว่า เป็นการเพิ่มความหลากหลายให้กับอาหารปลานั่นเองนะครับ เต้าหู้หลอดนี่ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารสำหรับปลาเล็กเลยครับผม เนื่องจากว่ามีโปรตีนที่สูงแล้วก็สามารถเร่งไข่ให้ผลผลิตได้ดี ก็คือทำให้ปลาสามารถออกลูกได้มาก มีไข่แน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้พูดไปแล้วน้ำดีอาหารดีต่อไปอากาศดีครับ อากาศดีก็ เหมือนกับว่าอุณหภูมิมีอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ ทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าที่ตั้งของสถานที่เลี้ยงเราด้วย การที่เรา วางที่เลี้ยงไว้ในที่ที่มี แดดพอเหมาะมีลมถ่ายเทอะไรเงี้ยครับ ก็จะสามารถส่งผลให้อุณหภูมิแล้วก็สุขภาพปลาดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ โดยการเลี้ยงปลาเนี่ยครับควรจะมีแสงแดดส่องถึงนะครับ แต่ว่า สำหรับปลาหางนกยูงก็คือไม่ควรจะไว้เลี้ยงไว้ในที่แบบว่าแดดจัดๆก็คือมีแดดส่องลงมาโดยตรง เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงในภาชนะที่ใหญ่อย่างเช่นแบบเป็นบ่อ10 เมตรอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้เลี้ยงในที่ที่มันใหญ่พอที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิฉับไวในตอนกลางวันอย่างแดดเมืองไทยเงี้ยได้แน่นอน เพราะงั้นการที่เราเลี้ยงในที่ แบบที่มีชายคาแดดส่องถึงแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยสามารถ ควบคุมอุณหภูมิได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้แล้วควรจะวางในที่ที่มีอากาศถ่ายเทครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราวางไว้ในที่อับลมนะครับ แน่นอนว่าพอไม่มีลมถ่ายเทไม่มีแดดส่องถึง สิ่งที่จะตามมาก็คือเชื้อโรคที่เกิดจากการหมักหมมนั่นเองนะครับ การที่มีลมถ่ายเทเนี่ยจะช่วยเรื่อง เชื้อโรคที่หมักหมมในที่เราได้ แล้วก็ทำให้พอไม่มีเชื้อโรคนะครับ ปลาของเราก็จะแข็งแรงนั่นเองนะครับ ครับผมแล้วก็ในส่วนของสถานที่เลี้ยงนะครับ จะมีข้อพึงระวังที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้ ถือว่าเป็น แบบว่าถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับผมนอกจากเรื่องของแดดแล้ว ผมก็จะขอเลี่ยงในเรื่องส่วนของพื้นที่ที่มีฝนสาดครับ คือ ความจริงแล้วคือในปลาในธรรมชาติถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงไป ในแหล่งน้ำนั้นเหล่านั้นได้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยเราเลี้ยงในพื้นที่ที่มันจำกัดนะครับ การที่ฝนน่ะที่เป็นตัวแปรที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยครับ มันได้ตกลงมาในสถานที่เลี้ยงของเราครับ เราไม่รู้ว่าฝนน่ะนำพาอะไรมาบ้าง แน่นอนว่าฝนเนี่ยมันชะฝุ่นลงมาแน่นอน แล้วก็ชะมลพิษในอากาศลงมาด้วย การที่เราแบบว่ามีสารพิษตกลงมาในสถานที่เลี้ยงของเรา มีโอกาสทำให้ปลาป่วยได้แน่นอน การที่เรา หาอะไรมาคุมหาอะไรมากันในช่วงที่เป็นหน้าฝนนะครับ ก็จะช่วยเรื่องนี้ได้ หรือว่าการที่เราเลี้ยงในที่ที่มี หลังคานะครับ เลี้ยงในที่ร่ม ที่มีแดดส่องถึง นั่นก็จะช่วยเรื่องนี้ได้เองนะครับผม เพราะงั้นนะครับ นอกจากมีอุปกรณ์ต่างๆ ในการเลี้ยงที่ดี มีสายพันธุ์ปลาที่ดีแล้วนะครับ นอกจากนี้เราควรจะมีสถานที่ตั้งในการเลี้ยงปลาที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อให้ปลาของเรานั้นนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็สามารถออกลูกออกหลานมาให้เราเชยชมได้ต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคครับ แล้วก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนนะครับ มีข้อสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วน EP ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากกดติดตาม แล้วก็อยากให้เป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
Hear the night storm, yeah.